สวัสดีครับ มาพ้อกันคือเก่าครับมื้อนี้อ่ามีสินค้ามานำเสนอนะครับ แบบเป็นโรตารี่โรตารี่แบบตามสภาพนะครับ มีเข้ามาหลายตัวนะ
เขาอาจจะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเริ่มต้นที่ตัวนี้นะครับ
เนี่ย
ตัวนี้เป็นโรตารี่นะครับ ของโชคชัย
ได้ลูก
เมตรหกสิบ
น่าเป็นใจ
เมตรหกสิบพร้อมย้อยปันตามสภาพนะครับ
ที่เรา ขอเหรียญ
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
จากนั้น
ใบเต็ม
สัปดาห์ก็
ใบเต็มครับ มีย้อยปันให้หมื่นเก้าพันห้าร้อย
สุดท้าย
ครับตามสภาพเลยได้รับได้กัน ขอบคุณครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็น โรตารี่ด้วยกัน ตัวนี้เม็ดหกสิบ วิเชียน
แม่ของพี่แก้วแม่ของแก้ว
หมื่นเก้าพันห้าร้อยพร้อมย้อยปั่นครับ นี่ขายแบบตามสภาพเลยนะครับสำหรับคนที่หานะครับเป็นสร้างเองสอบเองได้ก็ แนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นตาสร้าง สองหมื่นสองมีย่อย สองหมื่นสองครับ ใบ เหลือหลาย ใบเหลือหลายแต่ว่าโครงสร้างบ่ค่อยงามหมุนใช้งานได้ปกติ ครับประมาณนั้น ถัดมาอีกตัวหนึงครับ ตัวนี้ก็เป็นโรตารี่ของวิเชียนเช่นกันเมตรหกสิบ เมตรหกสิบตัวนี้นะครับ ราคาสองหมื่นสอง สองหมื่นสอง ถัดมาครับตัวนี้ ตัวเหลือง เหลือง ใบก็เต็มนะครับ เขาก็ใส่งานมาอยู่ ตัวนี้อยู่ หมื่นห้าเมตรหกสิบครับหมื่นห้า หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับก็ ผู้ใดสนใจนะครับก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับโรตารี่นะครับคร่าวๆตามสภาพนะครับ แต่ว่ามีหลายตัวอยู่แต่ว่าจะรีวิวได้บ่ทั่วถึงนะครับ ก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับหน้าร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับร้าน ไอเกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับก็แวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับ แวะเข้ามาเบิ่งหน้าร้านได้เลย หรือผู้ใดสนใจนะครับ ให้ส่งรูปผ่าน ออนไลน์นะครับ Facebook หรือ ไลน์นะครับก็ โทรสอบถามนะครับ โอเคครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรทางร้าน ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ฝากกดติดตามนะครับ ทางร้านน้ำเนี่ยครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ